สุดจัดสวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจดินแดนต้องห้ามดินแดนแห่งความลึกลับความน่าสะพรึงกลัวและอันตรายที่คุณอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน เราจะเปิดโปงสถานที่ที่ถูกซ่อนไว้จากสายตาชาวโลกที่ที่ความลึกลับความน่ากลัวและอันตรายรวมตัวกันจนขนหัวลุก กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราว่าสถานที่ไหนที่คุณคิดว่าน่ากลัวที่สุด พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เรามาเริ่มต้นที่แถบเอเชียกันก่อน สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่า ป่าอาโอกิงาฮาระ ป่าผีสิงที่เชิงภูเขาไฟฟูจิ สาเหตุที่ป่าแห่งนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นป่าผีสิง มันไม่ใช่แค่ต้นไม้รกทึบนะ แต่บรรยากาศวังเวงชวนขนลุกสุดๆ แถมยังมีเรื่องเล่าตำนานหลอนอีกเพียบ เดินเข้าไปเหมือนหลุดเข้าไปอีกโลก เสียงก็เงียบกริบมีแต่เสียงลมพัดใบไม้ นี่แค่คิดก็เสียวสันหลังแล้ว ว่ากันว่าเข็มทิศใช้ไม่ได้ในป่านี้ เพราะสนามแม่เหล็กแปรปรวนจากหินภูเขาไฟ ใครย่างกรายเข้าไปแล้วเกิดหลงป่านี้ มีหวังได้วนไปวนมาจนหลอน คนญี่ปุ่นเชื่อว่า วิญญาณคนตายวงเวียนอยู่ในป่านี้ แถมยังมียูเรอิผีญี่ปุ่นชุดขาวผมยาวอีกต่างหาก ใครเจอมีวิ่งจนป่าราบแน่ แต่ก็มีเรื่องจริงที่น่าเศร้าเพราะป่าแห่งนี้มีคนมาจบชีวิตตัวเองเยอะมาก เลยยิ่งเพิ่มความวังเวงเข้าไปอีก ใครไปก็ระวังเจออะไรแปลกๆด้วยล่ะ ป่าอาโอกิงาระเป็นมากกว่าแค่ป่าผีสิง มันเป็นสถานที่ที่ชวนให้เราขบคิดถึงความเปราะบางของชีวิต และเตือนใจให้เรารู้สึกขอบคุณทุกๆวันที่เรายังมีลมหายใจ ใครชอบเรื่องลึกลับอาจลองไปสัมผัสบรรยากาศดูนะ แต่ต้องไปกับไกด์ท้องถิ่นเท่านั้น ถ้าใจไม่แข็งพออย่าหาเรื่องเข้าป่าตอนกลางคืนล่ะ เดี๋ยวจะเจออะไรมากกว่าที่คิด เกาะงู เกาะที่เต็มไปด้วยงูพิษ เป็นสถานที่ที่ห้ามคนทั่วไปเข้าโดยเด็ดขาด เกาะนี้ตั้งอยู่นอกชายฝั่งรัฐเซาเปาโลในบราซิล แต่ขอบอกว่าที่นี่ไม่เหมาะกับคนขวัญอ่อนนะ เพราะว่ามันคือเกาะที่เต็มไปด้วยงูพิษ ไม่ใช่งูธรรมดาด้วยนะ แต่เป็นงูพิษร้ายแรงที่ขึ้นชื่อว่ามีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก นั่นคืองู Golden Lancehead พิษของมันรุนแรงกว่างูบนแผ่นดินใหญ่ถึง 5 เท่า แม้แต่หมอก็ไม่สามารถรักษาได้ สรุปง่ายๆ คือถ้าโดนกัดตุยสถานเดียว แล้วงูพวกนี้ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ พวกมันพร้อมจะโจมตีทุกสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ เพราะงั้นใครที่คิดจะไปเที่ยวเกาะนี้คงต้องคิดใหม่แล้วล่ะ ว่ากันว่าเกาะนี้มีงูพิษชนิดนี้อาศัยอยู่หนาแน่นมาก ถึงขนาดที่ว่าเดินไปไม่กี่ก้าวก็เจองูแล้ว แถมยังมีตำนานเล่าขานกันว่าเคยมีคนพยายามขึ้นไปตั้งถิ่นฐานบนเกาะนี้ แต่สุดท้ายก็ต้องหนีเอาชีวิตรอดเพราะโดนงูรุมกัดตาย นี่แค่คิดก็ขนลุกแล้วใช่ไหมล่ะ เพราะความอันตรายระดับนี้ทางการบราซิลเลยสั่งห้ามไม่ให้ใครขึ้นไปบนเกาะนี้อย่างเด็ดขาด ยกเว้นแต่นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยที่ได้รับอนุญาตพิเศษเท่านั้น ใครฝันอยากไปเที่ยวเกาะสวรรค์คงต้องตัดเกาะนี้ออกจากลิสต์ไปได้เลย เชอร์โนบิล Exclusion Zone เมืองร้างสุดหลอนที่เต็มไปด้วยสารกัมมันตภาพรังสี เพื่อนๆเคยได้ยินชื่อเชอร์โนบิลกันบ้างไหม ถ้าเคยรู้สึกขนลุกกันบ้างหรือเปล่า ที่นี่แหละ คือที่สุดของเมืองผีที่แท้จริง สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในประเทศยูเครน รอบๆโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลที่เคยเกิดระเบิดครั้งใหญ่เมื่อปี 1986 ปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นเขตอันตรายห้ามเข้าเด็ดขาด ทำไมที่นี่ถึงน่ากลัว ก็เพราะกัมมันตภาพรังสีที่ยังหลงเหลืออยู่ไงล่ะ ทั้งต้นไม้สัตว์ป่าบ้านเรือนทุกอย่างถูกทิ้งร้างเหมือนเมืองในหนังสยองขวัญไม่มีผิด ถึงจะเป็นเขตอันตราย แต่ก็มีคนแอบเข้าไปสำรวจกันนะ บอกได้คำเดียวว่าเสี่ยงตายสุดๆ เขาบอกว่ามันเหมือนโลกที่หยุดเวลาทุกอย่างที่ยังคงสภาพเดิมเหมือนวันที่คนอพยพหนีตาย ทั้งของเล่นเด็กหนังสือเรียนรถยนต์เก่าๆเหมือนหลุดเข้าไปในแคปซูลกาลเวลาเลยล่ะ ใครใจถึงอยากลองสัมผัสบรรยากาศเมืองร้างสุดหลอนก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนนะ เพราะที่นี่ยังคงอันตรายอยู่มาก ถ้าได้ไปให้จงระวัง อย่าเผลอแตะต้องอะไรเข้าล่ะ เดี๋ยวจะได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านแบบไม่รู้ตัว โปเวเกลียไอแลนด์ เกาะแห่งความตายในอิตาลี เกาะนี้อยู่ในอ่าวเวนิเชียนลากูน ใกล้ๆเมืองเวนิสประเทศอิตาลี สถานที่ที่เคยใช้เป็นโรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยกาฬโรคและจิตเวชในยุคเก่า ปัจจุบันเป็นที่กล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ผีสิงที่สุดในโลก สมัยก่อนก่อนนี้เคยเป็นที่กักกันคนป่วยกาฬโรค เรียกว่าใครติดเชื้อก็ส่งมาที่นี่ แล้วก็มักจะไม่รอด ต่อมาเกาะนี้ก็กลายเป็นโรงพยาบาลบ้า มีเรื่องเล่าว่าหมอที่นี่ชอบทดลองแปลกๆกับคนไข้ สุดท้ายหมอก็เสียสติกระโดดหอระฆังตาย ตอนนี้เกาะนี้ถูกทิ้งร้างห้ามคนเข้า แต่ก็มีคนแอบไปสำรวจแล้วเจออะไรแปลกๆเพียบ คนที่เคยไปแอบอ้างว่าได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนตอนกลางคืน บางคนก็เห็นเงาดำๆเดินไปมา หรือแม้แต่เห็นคนใส่ชุดหมอโบราณ หลายคนรู้สึกเหมือนมีใครมาแตะตัว หรือแม้แต่ผลักตกน้ำ โปเวเกลียไอแลนด์เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันน่าสะพรึงกลัวและเรื่องเล่าชวนขนหัวลุก ถ้าคุณชอบความตื่นเต้นและเรื่องลึกลับ เกาะนี้อาจเป็นจุดหมายที่คุณตามหา แต่อย่าลืมไปตอนกลางวันนะ อย่าหาว่าแอดไม่เตือน โบสถ์สตาวเซเมเตอรี่ ประตูสู่โลกวิญญาณ เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องสุสานที่ว่ากันว่าเป็นประตูสู่โลกวิญญาณกันบ้างไหม สุสานสุดหลอนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เฮี้ยนที่สุดในอเมริกา สุสานลึกลับแห่งนี้ตั้งอยู่ในรัฐแคนซัส ซึ่งมีตำนานเกี่ยวกับประตูที่นำไปสู่โลกวิญญาณและพลังงานลึกลับที่อยู่เหนือธรรมชาติ ว่ากันว่ามีต้นไม้ต้นหนึ่งในสุสานนี้ที่เคยถูกใช้แขวนคอคน จนวิญญาณยังคงวงเวียนอยู่ ใครที่กล้าไปแตะต้องต้นไม้นี้อาจเจอดี ใกล้ๆสุสานมีโบสถ์เก่าแก่ที่พังทลาย ซึ่งว่ากันว่าเป็นที่ชุมนุมของเหล่าวิญญาณร้าย และเคยมีคนพบเห็นปีศาจตนหนึ่งที่นี่ด้วย มีข่าวลือว่ามีหลุมศพหนึ่งในสุสานนี้ที่เป็นประตูสู่นรก และปีศาจจะออกมาจากหลุมนี้ในคืนฮาโลวีน มีคนเคยได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวน และเห็นเงาลึกลับในสุสานนี้ บางคนเล่าว่าเคยถูกสัมผัสโดยสิ่งที่มองไม่เห็น และที่น่าขนลุกที่สุดคือมีคนเคยเห็นปีศาจตัวเป็นๆในโบสถ์ร้าง สตาวเซเมเตอรี่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยตำนานสุดหลอน และเรื่องเล่าขนหัวลุก ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องผีก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสุสานแห่งนี้มีเสน่ห์ดึงดูดและน่าค้นหาอย่างน่าประหลาด ถ้าคุณกล้าพอลองไปเยือนสตาวเซเมเตอรี่ในคืนฮาโลวีนดูสิ แต่แอดไม่รับประกันความปลอดภัยนะ ภูเขาไฟมาอูนาลัว หนึ่งในภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภูเขาไฟยักษ์ลูกนี้ตั้งอยู่บนเกาะฮาวาย ประเทศสหรัฐอเมริกา มาอูนาลัวมีขนาดมหึมาจนน่าทึ่ง มันครอบคลุมพื้นที่กว่า 5,200 ตารางกิโลเมตร เกือบครึ่งหนึ่งของเกาะฮาวาย และมันไม่ใช่แค่ใหญ่เท่านั้น แต่มันยังสูงมากด้วย มาอูนาลัวสูงถึง 13,681 ฟุตเหนือระดับน้ำทะเล แต่ถ้าเราวัดจากฐานใต้ทะเลมันจะสูงถึงกว่า 30,000 ฟุต ซึ่งสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์เสียอีก มาอูนาลัวไม่ใช่ภูเขาไฟธรรมดาทุกครั้งที่มันปะทุมันพ่นลาวาออกมาอย่างมหาศาล การปะทุของมาอูนาลัวเคยสร้างความเสียหายให้แก่ชุมชนรอบเกาะอย่างรุนแรง แม้ตอนนี้มันจะไม่ปะทุบ่อยเหมือนภูเขาไฟบางแห่ง แต่มาอูนาลัวยังถือเป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ ความใหญ่โตของภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลาทำให้พื้นที่รอบข้างมีอันตรายจากลาวาก๊าซพิษและฝุ่นภูเขาไฟทำให้การเข้าใกล้มันต้องมาพร้อมกับความเสี่ยงและอันตรายจากก๊าซพิษที่ปล่อยออกมา ที่จะทำให้ระบบการหายใจเสียหายอย่างรุนแรงเช่น หายใจติดขัดแน่นหน้าอก และอาจทำให้หมดสติหรือเสียชีวิตได้โดยไม่รู้ตัวทำให้มาอูนาลัวเป็นสถานที่ที่ทั้งน่ากลัวและทรงพลัง เกาะโรอาโนก เกาะที่ผู้คนหายวับไปอย่างไร้ร่องรอยเหมือนโดนโลกกลืน สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะโรอาโนกในเขตแดนรัฐแคโรไลนาเหนือ สหรัฐอเมริกา เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะ กลุ่มคนอังกฤษกลุ่มหนึ่งอพยพมาตั้งรกรากที่เกาะแห่งนี้ หวังจะสร้างชีวิตใหม่ แต่แล้วจู่ๆพวกเขาก็หายตัวไปเฉยเลย ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า และปริศนาที่ยังคงค้างคาจนถึงทุกวันนี้ ในปี 1590 เมื่อจอห์นไวท์ผู้ว่าการอาณานิคมกลับมาที่เกาะโรอาโนกหลังจากเดินทางไปอังกฤษนาน 3 ปีเขาก็ต้องผงะ เมื่อพบว่าทั้งเกาะเงียบกริบไร้ผู้คนและไร้ซึ่งวี่แววของชาวเมืองกว่า 100 ชีวิต สิ่งเดียวที่หลงเหลือคือคำว่า โครโทน สลักไว้บนต้นไม้ มีหลายทฤษฎีที่ชวนขนหัวลุก หรือว่าชาวอาณานิคมจะไปสร้างความแค้นให้กับชนเผ่าพื้นเมืองจนถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ หรือว่าโรคระบาดร้ายแรงจะเล่นงานจนไม่มีใครรอด หรือว่าพายุเฮอริเคนถล่มเกาะจนราบเป็นหน้ากลอง เกาะโรอาโนกยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขคำตอบที่แท้จริง อาจจะน่ากลัวเกินกว่าที่เราจะจินตนาการก็ได้ ใครจะไปรู้ว่าเบื้องหลังความเงียบสงบของเกาะโรอาโนกจะซ่อนอะไรไว้บ้าง แล้วคุณล่ะ คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวเมือง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย ชางงีฮอสพิทอล ตำนานโรงพยาบาลผีสิงในสิงคโปร์ เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางสถานที่ถึงมีบรรยากาศขนลุกแม้ในเวลากลางวันแสกๆ โรงพยาบาลชางงีเก่าในสิงคโปร์คือหนึ่งในนั้น ที่นี่ไม่ใช่แค่โรงพยาบาลร้างธรรมดา แต่มันคือศูนย์รวมตำนานสยองขวัญที่ทำให้หลายคนขวัญผวา สถานที่สุดหลอนแห่งนี้สร้างขึ้นในยุคอาณานิคมอังกฤษ เคยเป็นทั้งโรงพยาบาลทหารและที่คุมขังเชลยศึกในสงครามโลกครั้งที่2ต่อมาได้ปิดตัวลงในปี 1997 ทิ้งร่องรอยความเจ็บปวดและความตายไว้เบื้องหลัง ตำนานเล่าขานถึงวิญญาณพยาบาลทหารและคนไข้ที่ยังคงวงเวียนอยู่ในอาคาร และที่โด่งดังที่สุดคือผีพยาบาลชุดแดงที่ว่ากันว่ายังคงเดินตรวจคนไข้ในเวลากลางคืน ปัจจุบันทางการสิงคโปร์สั่งปิดตายและมีบทลงโทษสำหรับผู้บุกรุก นอกจากวิญญาณแล้วอาคารยังทรุดโทรมเสี่ยงต่อการถล่ม ถ้าใครเคยมีประสบการณ์ขนหัวลุกที่โรงพยาบาลชางงีเก่า มาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะ แต่ขอแบบกลางวันแสกๆ เพราะแอดก็กลัวเหมือนกัน ป่าฮอย่า ป่ามิติลี้ลับที่กลืนกินผู้คน ว่ากันว่าป่าแห่งนี้มีชื่อเสียงในโรมาเนียที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ลึกลับทั้งการหายตัวของผู้คน และการพบเห็นแสงประหลาดในฟากฟ้า ป่าฮอย่าอยู่ใกล้กับเมืองคลูจในภูมิภาคทรานซิลเวเนียประเทศโรมาเนีย เป็นป่าที่มีเนื้อที่ประมาณ 295 เฮกตาร์ โดยเป็นป่าที่ได้ชื่อว่าลึกลับและเต็มไปด้วยเรื่องราวเหนือธรรมชาติไม่สามารถหาคำอธิบายได้ ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า ป่าฮอย่ามันแปลกประหลาดมาก มีหมอกหนาปกคลุมตลอดเวลาแถมยังมีเสียงแปลกๆดังมาจากในป่า หลายคนเคยได้ยินเสียงคล้ายสัตว์ประหลาดที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อน หรือแม้แต่เสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ บ้างก็ว่าเป็นเสียงภูตผีวิญญาณของคนหลงป่า บ้างก็ว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว แต่ที่แน่ๆคือคนที่หายไปไม่เคยมีใครได้กลับมาอีกเลย บางคนก็เจอเรื่องแปลกๆ อย่างเช่นได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเองจากในป่าลึกๆ หรือเห็นเงาคนเดินตามทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย มีตำนานเล่าว่าใครที่หลงเข้าไปในป่าฮอย่าจะถูกสิ่งลี้ลับลักพาตัวไปอีกมิติ จนป่าพิศวงแห่งนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งโรมาเนีย ใครเคยมีประสบการณ์หลอนๆในป่าฮอย่าบ้าง มาแชร์กันหน่อย หรือใครกล้าพอจะลองไปผจญภัยในป่ามิติที่ว่านี้ ก็เชิญตามสบายเลยนะ แต่แอดขอบาย เกาะฮาชิมะ เกาะผีสิงแห่งญี่ปุ่น เกาะแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างจากเมืองนางาซากิไปประมาณ 15 กิโลเมตร เมื่อมองจากฟ้าจะดูเหมือนเรือรบยักษ์สุดอลังการ ว่ากันว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เรือดำน้ำสหรัฐเห็นเกาะนี้ตอนกลางคืนนึกว่าเรือรบญี่ปุ่นเลยเผ่นกลับแทบไม่ทัน มันเลยได้ชื่อเล่นว่าเกาะเรือรบ เกาะนี้ไม่ได้มีผีสิงธรรมดา แต่มันเคยเป็นเมืองที่คึกคักมาก่อน และมีคนแออัดหนาแน่นอยู่เป็นพันๆคน แต่พอเหมืองถ่านหินปิดตัวลงทุกคนก็อพยพออกไปหมด ปล่อยให้ตึกสูงๆอพาร์ตเมนต์โรงเรียนและโรงพยาบาลร้างอยู่กลางทะเลอย่างที่เห็น ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนระดับโลก ใครไปก็เจอดีทุกราย บางคนได้ยินเสียงคนเดินหรือเสียงเด็กเล่นทั้งที่ไม่มีใครอยู่ บางคนเห็นเงาคนหรือแม้แต่สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง คิดดูสิเดินอยู่ดีๆ แล้วเจอแบบนี้ใครจะไม่ช็อก แต่ที่หลอนกว่านั้นคืออดีตอันดำมืดของเกาะนี้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มีการบังคับแรงงานต่างชาติมาทำงานหนักที่นี่ หลายคนต้องเสียชีวิตเพราะความโหดร้ายทารุณ เชื่อกันว่าวิญญาณพวกเขาเหล่านั้นยังคงวงเวียนอยู่ แต่ความน่ากลัวไม่ได้มีแค่นั้น ตัวเกาะเองก็อันตรายไม่เบา ตึกเก่าๆทรุดโทรมอาจถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ ถึงแม้จะน่ากลัวแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเกาะฮาชิมะมีเสน่ห์แบบแปลกๆ มันเป็นเหมือนเมืองที่ถูกหยุดเวลาไว้ให้เราได้เห็นภาพชีวิตในอดีตแถมยังมีวิวสวยๆของทะเลอีกต่างหาก ใครชอบเรื่องหลอนๆลึกลับท้าทายห้ามพลาดเด็ดขาด แต่ถ้าเจอผีอย่าลืมถ่ายรูปมาฝากกันด้วยล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสุดจัดไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และคอมเมนต์บอกเราว่าสถานที่ไหนที่คุณคิดว่าน่ากลัวที่สุด